ริ้วรอยตีนกาบินไปเรียบร้อย ผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้น หน้าเด้งมากขวดที่ 3 แล้ว ล่าสุดแฟนแย่งเอาไปใช้ เซรั่มตัวนี้สามารถแย่งกันใช้ได้เลยครับทำไมลูกค้าถึงชื่นชอบและประทับใจในเซรั่มตัวนี้ เซรั่มคลิน Clyn Anti Wrinkle Serum เซรั่มตัวนี้ ขวดเดียวตอบโจทย์ในหลาย ๆ ปัญหาผิว ถ้าคุณมีปัญหาผิวดังกล่าวอยู่ พิจารณาลองเอาไปใช้ได้เลยครับ 1. มีริ้วรอย ในนี้เรามี Snap 8 ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย 2. คุณมีผิวแห้งขาดความชุ่มชื้นหรือเปล่าครับ ในนี้มีไฮยาชนิด 8 โมเลกุลเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว 3. คุณมีปัญหาเรื่องของผิวโทรมผิวหมองคล้ำหรือว่ามีปัญหาฝ้ากระหรือเปล่า ในนี้มีไนอาซินาไมด์ลดเลือนฝ้ากระและค่อยๆ เพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิว 4. คุณมีปัญหาในเรื่องของรูขุมขนกว้างขาดความกระชับหรือเปล่า ในนี้มีเปปคอซึ่งเป็นเปปไทด์โมเลกุล ออกฤทธิ์ช้านิดนึง แต่เมื่อเราใช้ต่อเนื่องในระยะยาว ตัวนี้จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินฮะคอลลาเจนอิลาสตินใต้ผิวดีขึ้น ส่งผลให้ผิวจะค่อยๆ กระชับขึ้น รูขุมขนเรียบเนียนมากขึ้น และริ้วรอยที่เรากังวลอยู่เนี่ยจะค่อยๆ ดีขึ้นตามลำดับ ใช้ได้ทั้งครอบครัวแล้วก็ทุกเพศทุกวัย สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับที่ตะกร้า TikTok Shop ครับ